เฮ้ย
ตัวไหม น่าจะมีนะ
ไม่แน่ใจเลยคุณจริง โอ้มีมี
มีไหม มีครับมีครับโอ้โอ้
มีแล้วคุณจริงมี มี
มาดูกันเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อ่ะ มีดึงครับเพื่อนๆ
มีลุ้น
โอ้ติดติดแล้วคุณจริงติดครับติดครับ
โอ้ยจริงด้วยโอ้ยบ้าแล้วบ้าบอคอแตกครับผมโอ้โห
ติดครับ โอ้
โอ้ยทำเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นเลยครับโอ้ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
โอ้ยตัวใหญ่เล็ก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 จริงโอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้
โอ้ย
โอ้
นี่ครับเพื่อนๆเอาไม่แน่แล้วพี่นู่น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 
สวยๆ โอ้โอ้
นู่นนู่น นู่นนู่นเล็กจริง
แวบแวบผมเห็นแวบแวบ
ใหญ่ไหมใหญ่โอ้
โอ้โอ้ตัวใหญ่เว้ย
โอ้
เดี๋ยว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 
เล็กจริงโอ้บานเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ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 
กระจูดเลยครับ โอ้
โอ้ โอ้โห
แน่นอนเลยครับ มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ โหใหญ่แล้วจริง
ใหญ่ครับใหญ่ครับทุกคนโอ้
โอ้ย ใส่เป็นโลเลยครับ
คนดูครับโอ้
ใส่เป็นโลเลยครับเล็กเล็กจริงโอ้ โห
โคตรใหญ่เลยครับผม
เบ็ดลาว โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ใหญ่ครับเล็กจริงดูครับ
ใหญ่ครับโอ้ ยกหน่อยยกหน่อยตุ๊บตุ๊บ
สุดยอดเลยครับพี่หลามตัวนี้
สุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้
อ่ะครับเพื่อนๆก็หอยมี ไม่มีนะครับได้ไปสามตัว ก็น่าว่ามันร้อนด้วยแหละใช่ไหม เล็ก
หอยร้อนมันเลยหลบ
เลยลงไป
หลบไปอยู่ใน
น้ำลึกหมด
ในน้ำลึกๆ
หรือไม่ก็ไม่แน่อาจจะมีคนมาเก็บไปแล้ว นะครับอ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปยกเอาในไซ นะครับผมหอยเชอรี่เพราะว่าในไซผมก็หลายวันแล้วนะครับที่ว่าไม่ได้ยกก็คือมีหอยอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดปลาหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันเลยครับผมไปครับ
ไปกันเลยครับผม
ก็คือที่ว่ายกนี่คือจะเอาหอย นะครับ
เผื่อหอยเข้าไปในไซนะ
อ่าเพราะว่าเดินหาแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเอาหอยในในรอบดักปลากันแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเข้าอยู่แล้วครับในรอบ หอย เพราะว่าที่มาดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ส่วนมากจะได้หอยตลอด แต่ปลาเข้าหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับเพื่อนๆ หอยมีแน่นอนครับปลามีหรือเปล่าครับผม
มีไหม
โอ้โห
โอ้มีปลาครับปลาอะไร
ปลาช่อนครับเล็กจริง
ปลาช่อนครับ โอ้ ขนาดมาดูหอยนะครับโอ้โหโอ้ยเยอะเว้ย โอ้โห
เต่าด้วยเล็กจริง
มีเต่าด้วย
นี่
โอ้โห
ก็คือตั้งใจคือจะเอาหอย <laughs> เพราะว่าเดินหาก็ไม่มีนะนะครับก็เลยต้องยกเอาในรอบ
มันเข้าไปทำอะไรวะหอย
โอ้ดูเต็มเลยเล็กจริง
เยอะเลย
มีปลาด้วยครับเพื่อนๆ
หนึ่งตัวครับ
ปล่อยนะ
ตัวเล็กปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยนะ
ปล่อยปล่อยครับปล่อย
ปล่อยครับเพื่อนๆปลาแล้วก็เต่านะครับ
เต่าก็ปล่อยเลย
เต่าปล่อยครับ ปล่อยครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้มันเดินลงน้ำไปเล็กพี่ฮะ
หายท้องนะ
อ่ะ ไปเองครับ นี่ครับเพื่อนๆหอย ไม่ต้องหาแล้วครับทีนี้ ดูครับ
ได้เยอะเลย
พอเลยแค่นี้
พอพอพอ
<laughs> พอเลยครับ
โชคดีถือว่าโชคดี
ไม่ต้องเก็บแล้ว อ่ะโอเคครับเพื่อนๆหอยก็ได้แล้วนะครับเหยื่อเดี๋ยวเราก็ ไปใส่เบ็ดกันนะครับเดี๋ยวก็ผมจะดักรอบนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
เล็กฟิชชิ่งยะลากับบ่าวเด็กใต้คนเดิม
แล้วก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็
กันเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ก็นี่ครับเพื่อนๆหอยเชอรี่ไม่ใช่เอาไปกินนะครับผมคือจะเอามาใส่เบ็ดนะครับก็วันนี้ก็จะใส่เบ็ดทุ่น
หอยเชอรี่
แล้วก็เบ็ดลาวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็หมายข้างหลังนะครับเพื่อนๆจำได้หรือเปล่า หมายนี้ก็เด็ดใช่ไหมเล็กจริง
เด็ด เด็ดทุกครั้งที่มาใส่
อ่า เด็ดทุกครั้งที่
จะได้ตัวกลับบ้าน
ใช่ครับเด็ดทุกครั้งที่ที่มาใส่แล้วก็ที่ใส่วันก่อนก็หลังจากวันนั้นก็หยุดไปหลายวันแล้วนะ
จะไปหลายวันครับ
หยุดไปก็ประมาณเกือบ อาทิตย์นึงถึงไหม
ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์
อ่าเกือบเกือบอาทิตย์ นะครับเพื่อนๆอ่าครับเพื่อนๆก็ ฝากนะครับฝากเพื่อนๆอ่า นะครับที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับหรือว่าไม่ว่าช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาหรือว่าช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมกดถูกใจกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วย นะครับผมก็จะได้อ่าเข้าไป อ่ากล่าวขอบคุณหรือว่าทักทายกัน
ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดกันเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ไปกันเลยครับผมวันนี้จะสุดยอดเลยครับ
ไปกันเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่ลาม
ไปกันเลยครับ
ข้อหมายนี้เบ็ดทุ่นนะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม อ่ะครับก็ได้เวลามาดูเบ็ดกันแล้วนะครับก็สวัสดีตอนสายๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาลุ้นเบ็ดทุ่นหมายข้างหลังกันก่อนนะครับก็ใส่ไว้
ตามตามด้วยเบ็ด
เบ็ดเบ็ดลาวอ่า
อ่าเบ็ดลาวอ่า ตัวนี้ลุ้นเบ็ด
ลุ้นเบ็ดทุ่นกันก่อนนะครับแล้วก็อ่าแบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันว่า
ทุน
เบ็ดทุ่นกับเบ็ดลาวอันไหนจะเด็ดกว่ากัน
ใช่ครับผม
อ่า
แต่สำสำคัญก็อยู่ที่เหยื่อเหยื่อเพราะเหยื่อเด็ดเหยื่อหอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรา อ่า ใช่ เหยื่อก็คือเหยื่อหอยเชอรี่นะครับใส่ทั้งเบ็ดทุ่นแล้วก็เบ็ดคันแต่ว่า เบ็ดไหนจะเด็ดกว่ากันก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปลุ้นกันครับผม
เราไปลุ้นกันด้วยกันนะครับเพื่อนๆพี่หลาม
จะสุดยอดไหมครับ พี่ลาม อันนี้ไม่แน่นะเล็กจริง
มีลุ้นครับมีลุ้นครับเพื่อนๆมีลุ้นครับ
ถ้าทุ่นแบบนี้นะ ติดหรือเปล่า เฮ้ย
ตัวไหม น่าจะมีนะ
ไม่แน่ใจเลยคุณจริง โอ้มีมี
มีไหม มีครับมีครับโอ้
มีแล้วคุณจริงมีมี
โอ้โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัว
มี มีมีครับมีครับ
มาครับไม่เคยพลาดครับหมายนี้
มีครับผม มีครับมีครับมีครับเพื่อนๆ
ตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ
โอ้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใสสวยอยู่
โอเค
นี่ครับ
ครับเพื่อนๆดูครับ
หนึ่งแต้มครับผม
มาแล้วครับพี่หลาม
สุดยอดเลยครับ พี่หลาม
พี่หลาม โอ้
บอกแล้วนะครับ
ทีเด็ดครับหมายนี้
ทีเด็ดครับทีเด็ด นี่เบ็ดทุ่นมาหนึ่งแต้มแล้วนะนะครับ
หนึ่งแต้มนะ
เพื่อนๆอ่า
อ่าเดี๋ยว มี
เดี๋ยวว่ายังไม่หมดนะยังมีอีก
หมายนี้หมายความว่ามีมีเฮมีฮากันทุก
โอ้ ใช่ครับ
ทุกครั้งครับที่มาเก็บเบ็ดหรือใส่ทุ่น เบ็ดนะครับ
ก็เพื่อนๆคิดดูนะครับ ลงมาใส่เบ็ดกับเล็กฟิชชิ่งตั้งแต่น้ำเคียงนี้
ใช่ใช่
นี่แห้งลงไปถึงนี้แล้วครับ
แห้งลงไปเยอะเลยครับผม
หนึ่งแต้มหนึ่งตัว
ใส่ไซส์กำลังสวยพอดีเลย
อ่าเพื่อนๆมาดูวิธีการแกะปลาช่อนนะครับ
เกินครับเกิน อ่าครับมี เอฟ ซี ทักมาว่าแกะยังไงครับ
อ่าทักมานะครับ แกะยังไงนะครับปลาช่อนที่ว่ามันมันมันกลืนนะครับเราก็ต้องนี่ก่อนครับเพื่อนๆแงะตรง อ่าระหว่างแก้มปลาก่อนนะครับ ดูว่ามันติดตรงไหนอ่านี่ครับ
ครับ
ติด
สังเกตว่ามันติดตรงไหนนะครับเพื่อนๆ
กลืนนะครับ แล้วก็ เราก็ดีครับข้างปากนะครับเพื่อนๆดูครับนี่ครับเอาเชือกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปลดนะครับนี่ครับ
อ่าไม่ยากครับไม่ยาก
แล้วก็ ใส่เข้าไปต่อนะครับที่เหงือก แล้วก็เราก็ดึงครับเพื่อนๆนี่ครับหลุดออกมาแล้ว ไม่ยากนะครับ ก็ลงถุงเลยครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งตัว
หนึ่งตัว อันนี้โดนหรือเปล่าครับ
มาดูกันเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อ๋อ มีดึงครับเพื่อนๆ
มีลุ้น
โอ้ติดติดครับติด
โอ้ติดด้วยโอ้ยบ้าแล้วบ้าบอคอแตกครับผมโอ้โห
ครับติดครับ ติดครับ โอ้
โอ้ยทำเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นเลยครับโอ้ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
อุ้ยตัวใหญ่เล็ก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 จริงโอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้
โอ้ย
โอ้
ครับเพื่อนๆแต้มที่สองแล้วครั้บเบ็ดทุ่น
สวยๆเลยครับโอ
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
โอ้ติดเฉยเล ยจับจับเลยครับโอ้
นี่ครับ
เหลือเชื่อครับ
คิดว่าไม่ติดนะ
เออ บ้าแล้ว ติดเฉย
ครับเพื่อนๆหมายน้ำตื้นๆก็ สุดยอดนะครับ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับหมายเด็ด
เต็มที่สองนี่ครับกลืนอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับจังหวะกลืนนี้เราก็ไอ้แงะตรงข้างเหงือกมันก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับดูว่ามันติดตรงไหนอ่ะกลืน ลงไปที่ท้องเลย
เกินนะ
ก็เอาสายมันออกมา อืมไม่ออกนะครับเพื่อนๆเราต้องเอาสายมันออกมาก่อน
ส่วนมากจะกลืนนะ
ใช่ครับเหยื่อหอยเชอรี่ใส่เบ็ด ส่วนมากจะกลืนทุกตัว แต่ว่า ปลาส่วนมาก <laughs>
เกือบหลุดไปแล้วครับ
ปลาส่วนมากก็คือ จะตายนะครับแต่ว่ามันกลืน แบบนี้ เพราะไม่รอดอยู่แล้วเล็กฟิชชิ่ง
มันไปติดพุงนะ
อ่ามันติดพุงตรง ตรงพุงมัน แต่มือก็ เป็นรอยหน่อยครับเจ็บหน่อยแหกไปไปหน่อยนะครับ
วันนี้ก็ลมแรงด้วยครับ
ก็แต่ว่าแนะแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าว่านั้นก็คือตัดสายไปเลยดี
ดีกว่านะ
อ่าตัดสายแล้วก็ค่อยไปผูกใหม่ แต่ว่าจะใช้วิธีผมแบบนี้ก็ได้นะครับแกะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปผูกตาเบ็ดใหม่ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาหน่อย อืมกลืนนะครับ ครับต้องเอาสายออกมาตรง ข้างนี้ก่อนแล้วก็แงะนี่ครับออกเลยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน แล้วก็ อ่าหยอดเข้าไปนะครับอย่าเอาทางนี้นะครับไม่นั้นมันติดต่อ ครับแล้วก็ดึง ครับออกมาแล้วครับ ตาเบ็ด
เรียบร้อยครับ เก็บใส่ถุงเลยครับตัวที่สองแต้มที่สองครับ
ตัว ที่สอง
ไปกันเลย
ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
ครับไปลุ้นกันต่อครับ
มาลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ คันนี้เล็กฟิชชิ่งเอามาผูกไว้ตรงไม้นะครับ
ผมเห็นแวบๆครับมันตายครับไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า
เอาติดเล็กฟิชชิ่ง
ติดนะครับ
ปลาช่อนนี่แหละ
ปลาช่อนอ๋อ
ตายครับ
ตายครับเพื่อนๆ
เพิ่งตายเล็กฟิชชิ่ง
ตายังใสอยู่ครับ
อ่าตายังใสอยู่ครับตายครับ
สีเบ้งถึงทึงครับ
<laughs> ที่เบ่งเด่งตึง
โอ้
ตาตายแบบนี้มันแกะง่ายเล็กฟิชชิ่ง เพราะว่า
ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะหลุดมือหรือเปล่า
อ่าใช่ แต่ว่ากลืนทุกตัว นะครับ อืม
เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งตัว
เหยื่อยังมี เราก็
ใช้ได้ต่อครับเหยื่อ
อ่า
เอาไว้เก็บตกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปเก็บตกกันนะครับ
ใช่
เอาคลิปแบบสั้นๆไม่ต้องยาว
อ่า โอ้เพื่อน
อุ้ยมีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ทุนทุนตั้งอีกแล้วครับ
ไปไปกันต่อเลยครับ
ทุนตั้งอีกแล้วเล็กฟิชชิ่ง
ทุนตั้งทุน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 ตั้งครับผมติดลิ้นพันหมดแล้วครับ
นี่ นี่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 ครับเพื่อนๆทุนตั้ง
โอ้โห มีตัวแน่นอนครับมีตัวแน่นอนครับ
ทุนตั้งครับติดไหมเล็กฟิชชิ่ง
มันต้องติดสิติดไหมติดไหมโอ้โอ้โอ้มาแล้วครับ
ติดครับผมนี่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  นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยเล็กฟิชชิ่ง
โอ้ แน่นอนจริงๆครับ
แน่นอนครับกี่ตัวแล้วครับเล็กฟิชชิ่ง
ตัวที่สี่นะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูครับเพื่อนๆโอ้พัน
ไม่เคย ผิดหวังครับ หอยเชอรี่ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ทั้งเบ็ดทุ่นเบ็ดคันเบ็ด เบ็ดลาวก็กินนะครับเหยื่อหอยเชอรี่
กินหมดเลยครับ
กินทุกเบ็ดครับผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ
โอ
แต้มที่เท่าไหร่ครับเล็กจริง
้ แต้มที่สี่ครับ
แต้มที่สี่นี่ครับท่านผู้ชมแต้มที่สี่แล้วครับ เบ็ดทุ่น
จอดเลยครับพี่หลาม
ครับ พี่หลาม
เอาครับแกะครับ
แกะก็เพื่อนๆคงแกะเป็นแล้ว นะครับ
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
อืมออกเลยครับเพื่อนๆ
เรียบร้อยครับ ตัวนี้แกะออกเร็วครับ ไปกันต่อเลยครับผม มีลุ้นครับเพื่อนๆมีลุ้นครับ
มีลุ้นครับ
มีตัวหรือเปล่าครับ
ตัวหรือเปล่า
มีไหม
โอ้ติดครับเล็กจริง
โอ้ติดครับตายเบอร์
ตาย
โอ้โห
โอ้โห
ซีเบ้งถึงถึงอยู่แล้วครับ
ซีเบ้งเสียงทึงอีกแล้วครับผม
ตัวที่สอง
ซีเบ้งเสียงทึงก็คือตายนะครับ
ตายครับ
เดี๋ยวบ้านผมก็เรียกแบบซีเบ้งเสียงทึง <laughs> หรือว่าถ้าภาษาอิสลามก็เรียกว่าอะไร
มาโป๊ะ
มาโป๊ะอ่า นี่ครับ
ซีเบ้งเสิงตึงถึงตึง
ดูครับมันพาไปพันไม้เพื่อนๆ
โอ้
แหกเลย
ตายไม่นานนี่ครับตายังใสอยู่
อืมเลยครับ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆเบ็ดทุ่น หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เพราะว่าฝั่งนู้นเราไม่ได้ใส่
ใช่
หมดแล้วครับเพื่อนๆก็ใส่ไว้กี่อันเอง
เราเลือกมาฝั่งนี้หมดเลย
สิบกว่าอัน
ครับประมาณสิบห้าอันได้นะ
เบ็ดทุ่น ไม่ไม่ถึงแล้วน่าจะประมาณสิบสอง
ไม่ถึง สิบสองนะ
สิบสิบสองอัน
โอเค
ก็ผลงาน
สิบสองอันนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆดูผลงานเบ็ดทุ่นก่อนนี่ครับ กี่แต้มครับ
ห้าแต้มหกแต้มห้าตัวนะ
ห้าตัว ห้าตัว
โอเค
ห้าแต้ม
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่หลามเดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดลาวกันครับ
เป็ดลาวกันต่อครับเพื่อนๆไปกันเลยครับ
อ่า ไปกันเลยครับผม
ไปครับเพื่อนๆเป็ดลาวครับ
มาเบ็ดลาวนะครับเพื่อนๆ เบ็ดลาวแล้วก็เบ็ดทุ่นใหม่นี้ผมเอามาใส่ไว้แปดคันด้วย แปดอัน
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวไปลุ้นลุ้นเบ็ดลาวกันก่อนครับ หรือว่าแถวบ้านก็เรียกว่าเบ็ดลาวเบ็ดลาวนะ หรือว่าลาวเบ็ด ติดไหมเล็กจริง
มีตัวหรือเปล่าจะได้เพิ่มหรือไม่มาลุ้นกันครับทุกคน
อ่าครับผม เบ็ดลาวเบ็ดลาว คันแรกคันแรกเบ็ดลาว
มีไหม
ไม่มีครับเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
จริง เอาไม่แน่แล้วพี่นู่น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 
โอ้โอ้
นู่นนู่น นู่นนู่นเล็กไปจริง
แวบแวบผมเห็นแวบแวบ
มาเลยครับหนึ่งตัวครับเบ็ดลาว
มาแล้วครับ โอ้
เบ็ดลาวเล็กไปจริง
ลาวครับ
ใหญ่ไหมใหญ่โอ้
โอ้โอ้ตัวใหญ่เว้ย
โอ้เล็กไปจริงโอ้
เดี๋ยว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  โอ้
เล็กไปจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
น้ำบานเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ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 
กระจูดเลยครับ โอ้
โอ้ โอ้โห
แน่นอนเลยครับ
เบ็ดลาวนะครับ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
จอย
ใหญ่ครับใหญ่ครับทุกคนดูครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ
โอ้โห
้
หนึ่งแต้มแล้วนะครับเบ็ดลาว
ชัดเจนครับ สุดยอดเลยครับพี่หลาม มาเพิ่มอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
อีกแล้วครับผม
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
เมื่อกี้จับหลุดมือไปแล้วครับเพื่อนๆแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูครับหลุดไปหนึ่งตัว
ไป หายไปเลยครับผม
<laughs> ไปหายไปเลย
หลุด
แต่ว่าก็ไปไม่ไม่นานก็ตายครับมันติด
อ่าเพราะว่ามันมันมันกลืน
ติดพุง มันไปเกี่ยวพุง
นะครับ ตัวที่สองมาอีกแล้วครับเล็กไม่จริง นี่นี่นี่
โอ้โอ้
โอ้
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ โอ้ใหญ่แล้วจริง
ใหญ่ครับใหญ่ครับทุกคนโอ้
โอ้ย ใส่เป็นโลเลยครับ
คนดูครับโอ้
ใส่เป็นโลเลยครับเล็กเล็กจริงโอ้ โอ้
โคตรใหญ่เลยครับผม
เบ็ดลาว โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ใหญ่ครับเล็กจริงดูครับ
ใหญ่ครับโอ้ ยกหน่อยยกหน่อยตุ๊บตุ๊บ
สุดยอดเลยครับพี่หลามตัวนี้
สุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้
โอ้
แน่นอนเลยครับผม
เด็ดครับ คุณไม่ต้องหัก ผมจะหัก
ใหญ่รุดลาวนะ
ไม่ผมจะหักคอ
ฮะ
จะไอ้นั่น
<laughs> คุณแรงมันก็เขาได้ไหมเลย คุณจะหักคอมันไง ประดับไหม
เออ
อ๋อหักคอได้ด้วยเหรอ
หักคอได้ด้วย เดี๋ยวหลุดไม่ใช่ไร
อ๋อ
นะนี่ครับเพื่อนๆ
แล้วหักหักคอแบบไหนวะ
หักคอให้มันตายอ่ะ ปลาช่อน
นั่นหักแบบไหนมีวิธี
หักบล็อกไปดิ
ไหน อ๋อประดับเลยเหรอ
อ่า
อ๋อ
นี่ครับ แต้มที่สอง
สุดยอดเลยครับพี่หลามมาเริ่มเลยเต้นที่สองครับ
แต้มที่สองนะครับ แต่ว่าหลุดไปตัว
หลุดไปหนึ่งตัว โอ้โห
โอ้ ตัวตัวใหญ่
มัน ตัวใหญ่สะบัดมือหลุด
หลุดแต่ว่าน่าจะไม่รอดอ่ะ เพราะว่าปลามันเจ็บแล้วมันกลืนลงพลุง
มัน
เอาลุ้นกันต่อเลยครับ
ไปกันต่อเลยครับทุกคน
มีอีกหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ
น่าจะหมดแล้ว โอเค จบข่าวครับไม่มีครับผมมองไกลๆแล้ว
อ่าครับเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับเบ็ดทุ่นแล้วก็เบ็ดลาวสรุปเบ็ดไหนเด็ดกว่าเล็กไปจริง
อ่าเบ็ดทุ่นเด็ดกว่าครับวันนี้แต่ว่าเบ็ดลาวได้ไซส์ใหญ่
อ่าเบ็ดทุ่น เบ็ดลาว อ่าเบ็ดลาวก็เด็ดนะครับได้ตัวใหญ่แต่ว่าจับหลุดมือไปหนึ่งตัวนะครับแกะออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลุดไปแล้วก็ได้ตัวใหญ่มาหนึ่งตัวแต่ก็สรุปว่าเบ็ดทุ่นนะครับเด็ดกว่า
เด็ดกว่าเยอะตอนนี้ครับต้องให้เบ็ดทุ่นก่อน
นะครับเพื่อนๆผลงานครับ ก็ถือว่าหมานตลอดเลยครับ
ประมาณแปดตัวนะ
ใช่ครับ
พอหลุดไปหนึ่งตัวเหลือเหลือเจ็ดตัวใช่ไหม
อ่า เหลือเจ็ดตัว แปดตัวครับเพื่อนๆก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่หลามนี่ครับ ผลงานครับเพื่อนๆ ปลาช่อนปลาช่อน
เอาไปทำอะไรดีครับ
ก็ น่าจะ
ผัดเผ็ดหรือว่าตากตากแดดเดียว
น่าจะใส่เกลือตากแดด
ตากแดดนะ
อ่าครับ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กฟิชชิ่งยะลาและก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามกันเยอะๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็ช่องเล็กฟิชชิ่งก็ใกล้แล้วนะครับผม
ใกล้จะถึงพัน sub แล้วครับ
อ่า ใกล้จะ อ่าสำเร็จแล้วครับปุ๊บ
ก็ตอนนี้ก็แปดร้อยยี่สิบเก้า
อ่า
ผู้ติดตามนะครับ
ก็ เพื่อนเพื่อนใหม่นะครับเพื่อนใหม่ที่ว่า เอฟซีใหม่
เอฟซี ใหม่เอฟ ซี เก่าช่วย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 
อ่า อ่า
ดันช่องให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่า
เพื่อเป็นกำลังใจ
ชอบแนวหาอยู่หากินแบบนี้นะครับใส่เบ็ดบ้างหาปลาหรือว่าบางทีเราก็ไปถ่ายธรรมชาติให้ให้
ครับ
เพื่อนๆได้ให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมกัน นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมก็คือถ้าเข้ามากดติดตามแล้วอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย
ครับผม
อ่า
จะให้ทำแนวไหนแบบไหน
ก็ อ่าครับผม
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
มีอ่าครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ มาได้เลยนะครับจะชมหรือว่าจะว่าจะด่า
ได้หมดครับ
อ่าได้หมดครับผมก็ผมก็จะเอาไปปรับปรุง
ใช่แก้ไข
แก้ไขแล้วก็เพื่อที่จะอ่าให้เพื่อนๆชมแล้วก็สนุกสนาน
ถูกต้องครับจะได้ไปพัฒนาตัวเองด้วย
อ่าครับผม ใช่ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับผมสุดยอดเลยครับ พี่หลาม
ไปกันเลยครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> ลืม